สวัสดีครับ ซุมื้อก็พ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์ โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ สิมาเว้า มานำเสนอภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ
มื้อนี้เสนอคำว่า เบารถ คำว่าเบารถนี่ออกเสียงว่าเบารถครับ เบารถ หรือสิว่าบาวรถก็ได้ครับ อันนี้ก็หมายถึงโบกรถให้จอดครับ โบกรถให้จอดครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็สิใช้กับรถครับ บ่ว่าสิเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ครับ ตั้งแต่กี้แต่ก่อนนี่ บ้านเฮานี่ครับ โอ้ สั่วสิมีรถมา แต่ละคันนี่ก็ยากพอสมควรเด้ครับ ฉะนั้นการสิให้รถหยุดนี่นะครับ บ่ได้ไปขึ้นนำคิวเด้ ต้องขึ้นข้างทาง ระหว่างทางนะครับ ฉะนั้นเมื่อที่สิบอกให้รถจอดก็สิต้องเบารถ คือเฮ็ดสัญญาณให้รถนี่หยุด หรือว่าเจ้าของนี่อยากสิไปครับ นี่เว้าถึงเครื่องสัญญาณครับ ของการเบารถ โบกรถนะครับ เบาหรือว่าบาวนี่แหละครับ แต่กี้แต่ก่อนนี่รถยนต์หายากเด้ครับ สิมาแต่ละคัน โอ้ ไปถ่าเป็นโดนพอสมควร ที่เก็บคำนี้คือคำว่าเบารถหรือว่าบาวรถนี่ ก็อยากสิย้อนอดีตครับ ให้ได้ฮู้ว่าแต่กี้แต่ก่อนครับ ภาษาอีสานบ้านเฮาเนี่ยนะครับ ก็ใช้คำว่าเบารถ หรือว่าบาวรถนี่แหละนะครับ ซึ่งก็สิขึ้นอยู่ระหว่างทางครับ บ่ได้มาขึ้นนำในเมืองครับ ฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะครับ ตำรวจตำรีก็เบารถก็ได้ครับ หรือว่าฝรั่งเนี่ยครับก็เบารถก็ได้คือกันเด้ครับ แต่ว่าฝรั่งยามเบารถนี่สัญญาณมือบ่คือคนไทยเด้ครับ คนไทยเนี่ยก็สิโบกมือ เอามือลงไวๆๆนะ โบกทั้งมือซ้ายมือขวาก็แล้วแต่เถอะ แต่ฝรั่งนี่ต้องยกนิ้วโป้ขึ้นเด้ครับ เนี่ย ยกนิ้วโป้ขึ้น นี่คือสัญญาณครับ ในการที่ขออาศัยไปนำแน่ คือโบกรถนั่นแหละนะครับ อ้าว นี่ก็เก็บคำนี้ไว้เพื่ออนุชนรุ่นหลังได้ฮู้ และคนรุ่นก่อนๆก็สิได้รำลึกถึงอดีตบ้านเฮาเนาะครับ ว่าคำว่าเบารถหรือว่าบาวรถนี่ครับ ก็คือการโบกมือให้รถหยุดครับ เพื่อที่สิเดินทางไปกับรถยนต์คันนั้นครับ ซึ่งก็มักสิเกิดขึ้นระหว่างทางครับ
พ้อกันใหม่กับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน และผมธีระพงษ์ โสดาศรีในมื้อต่อไป สำหรับมื้อนี้สำบายดีครับ